แต่ แต่ถ้าเป็นสายหลวงพ่อกวยเขาน่าจะรู้นะ
ครับผมถ้าสายหลวงพ่อกวยก็จะรู้เลยครับ
เออ ไม่รู้นะอย่างผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมก็มาไม่ได้ศึกษามาทางสายนี้
ครับผม ครับผม
ผมก็มาผมมาสาย
ตาเป็นนิลการครับฐานเรือใบ เป็นสำริด
ครับ อ๋อประมาณพอปีไหนอ่ะ
สองสองสี่อ่าสองสี่ลงอ่าสองพันห้าร้อยลงครับ
พันห้าร้อยลง
ครับผม เพราะมันเป็นสำริดครับ
อ๋อในสำริด
ครับผม
แพงไหมครับได้เยอะยังครับ
เพิ่งได้อยู่แปดร้อยบาทครับ
แปดร้อยบาทอ๋อ
ครับผมเมื่อวันก่อนนี่ผมได้เมื่อวันก่อนนี่ผมรู้สึกว่าผมได้เยอะผมได้อยู่ประมาณสัก ห้าพันบาทครับ
ห้าพัน
ครับผม
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่เพื่อนๆที่ติดตามช่องสไตล์คนบนทอนนะครับ ตอนนี้นะครับผมเพิ่งมาจากวัดละขิงนะครับ พอดีก็เลยมามาแวะที่แผงของพี่สับปะรดนะครับผมแผงนี้ผมทำคลิปมาประมาณสองคลิปนะครับผม ตอนนี้ครับผมอยู่ที่อยู่กับพี่สับปะรดนะครับ มีพระรุ่นไหนอ่าที่เป็นรุ่นใหม่ที่พี่สับปะรดเอามาวางไว้นะครับเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมกันเลยนะครับ สวัสดีครับพี่สับปะรด
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
พี่ครับเป็นไงบ้างไงช่วงนี้สถานการณ์โควิด
อ่า ช่วงนี้ก็
ลูกค้าเยอะไหมครับ
นิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ถึงกับซบเซามากครับ
ไม่ถึงกับซบเซา
ครับผมพอได้ครับ
พอได้ไหมครับ
ครับผม
นี้ก็คงจะเริ่มดีครับเพราะว่าคลายล็อกเฟสที่สาม
ครับผมคงจะดีขึ้นครับดีกว่าเก่าเยอะครับ
ครับ อ๋อ พี่สำรส แผงพี่มีพระอะไรใหม่ๆมาชมไหมครับ
ก็มีใหม่มาเยอะครับมีหลายหลากหลายครับหลวงพ่อเฮงหลวงมา มีหลวงพ่อเฮงหลวงพ่อกวยปีหกสองรูปภาพครับแล้วก็มีเต่าหลวงปู่หลิวครับ มีหลากหลายครับ
อ๋อหลากหลาย
ครับผมมีจะซื้อท่านจะซื้อสวยทั้งนั้นครับ
พี่
อันนี้เป็นหลวงพ่อรวยวัดตะกูครับปีสามเจ็ดครับ
พอรวยไหม
อันนี้อันนี้แท้เลยครับ และอันนี้จิ้งจกหลวงปู่หลิวครับ
จกหลวงปู่หลิว
ปีหกแปดครับ อายุหกสิบแปดปีครับ
อ๋อนี่อ่ะ นี่เป็นรูปหล่อ
ครับผมอันนี้ไม่แน่ใจปีครับ
หลวงพ่อรวยใช่ไหม
ครับผมพ่อรวยวัดตะโกอันนี้ปีสามเจ็ดครับ
ท่านท่านใช่ไหมท่าน
ครับผมทันครับ ทันอยู่ นี่จะ
หลวงพ่อหลวงพ่อไปล่นี่เป็นครับ
อ่า หลวงพ่อไปรุ่นสามครับ
รุ่นสาม
ครับผมตอบโค้ด
เขาบูชากันแพงไหมครับ
ก็ผมเปิดอยู่ในราคาห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยใช่ไหมครับ
ครับผม ถูกใจก็มาต่อรองกันได้ครับราคาเปิดไหมครับ <laughs>
อ๋อมีสองหลวงพ่อไปมี
ครับผม
ออกปีไหนครับรุ่นสามเนี่ย
น่าจะปีปีห้าสี่หรือผมจำไม่ได้จำปีไม่ได้ปีห้าสิบขึ้นเนี่ยครับ รุ่นสามเนี่ย
อ๋อ
น่าจะเป็นรุ่นสร้างมนต์หยกอะไรนี่แหละครับ
แล้วในกล่องนี่ ราคาค่อนข้าง
ไม่ไม่แพงครับ
ไม่แพงใช่ไหมแพงเหมือนกัน
ครับผมมันมีหลักพันหลักร้อยเหมือนกันครับแต่ว่าอย่างอย่างนี้ก็หลวงพ่อกวยก็สองสามร้อยมันมันมันแพงก็จะแพงหลวงปู่หลิว แพงเป็นบางองค์ครับ
หลวงพ่อ หลวงพ่อกวยเป็นรุ่นขายท่านเฉพาะใช่ไหมครับผมขอชมหน่อยครับ
ครับผม ครับผม กวย สวยสวย นี่จะเป็นปีใหม่ๆมันจะมีปีเก่าอยู่องค์หนึ่งเลยชม
อ๋อ นี่ ปีเดียวกันไหมครับ
มามีปีเดียวกันหมดเลยครับ
ปีเดียวกันหมดเลย
แต่ว่ามันจะต่างโค้ดต่างไอ้นี่กันครับ อันนี้อันนี้จะจะจะหลังหน่อยครับ อันนี้จะแจกกันถึงครับ
เจ๊กฐิน
ครับผมและอันนี้ก็จะมีสามโค้ดมีมีสามโค้ดเนี่ยมีสามโค้ดครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จะแพงหน่อยก็ไม่ได้แพงมากครับ
เท่าไหร่สามโคตร
อันนี้อันนี้สามโค้ดอยู่ที่ห้าร้อยบาท
ห้าร้อย
ครับผม
พระเยี่ยมมาอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับผมอันนี้วัดหมดครับเดิมๆจากวัดครับผม
อ๋อวัดหมด วัด
ก็จะเป็นจากวัดหมดครับ ทีนี้ก็
ปีหกสอง
ครับผม เรื่องสองหมดเลี่ยมเดิมวัด
ก็พาดูง่ายมากเลยในในใน
<laughs> ร้านดูง่ายมากเลย
ฮะดู
ค่อนข้างจะแท้เยอะหน่อยครับลองดูครับผมแต่ป้าดูง่าย <laughs> ป้าดูง่าย
ครับผม <laughs> นี่ก็หลวงหลวงพ่ออะไรเนี่ยหลวงพ่อไปป่ะ
อันนี้หลวงพ่อบาหลวงพ่อ
พ่อห่วง
หลวงครับหลวงพ่อห้องวัดช่องลม
อ๋อวัดช่องลม
ครับผม ว่าดูง่าย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราพระดูง่ายแล้วอันนี้หลวงพ่อเฮงที่ว่าเขากำลังมา
นะครับ
อันนี้หลวงหลวงพ่อเฮงเนี่ยครับครับผมใหม่ครับ ล่าสุดเลยปี
หลวงหลวงพ่อเฮงที่ไหน
หลวงพ่อเฮงช่องจอมครับ ปี ปีห้าปีปีใหม่ที่ปีหกสองเนี่ยครับ
ช่อง ช่องจอมสุรินทร์ใช่ไหมครับ
ครับผมช่องจอมปีครับ แล้วก็จะมี
เออคุณแผนนี่นะครับผม
ขุนแผนนี่น่าจะเป็นหน้าบ้านกลางแต่มันย้อนยุคเอาบนสารเก่ามาบดครับ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้วัดจุฬาครับปีห้าสี่ครับรุ่นสร้างเขื่อน
หลวงพ่อเนื่องอะเหรอครับ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้
ไม่ใช่อ่ะ
หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งครับออกที่พิจิตรครับ
อ๋อ นี่ครับ
อันนี้ขุนแผนหลวงพ่อแดงมีผงตะไบครับ
ในผมขอชมหลวงพ่อแดงครับพ่อแดงมันขบยอิฐ เป็นย้อนยุคไหมครับหรือว่าไง
ผมไม่แน่ใจครับน่าจะทันท่านไม่ทันก็ย้อนนะแต่ว่าเนื้อเนื้อเนื้อหามวลสารมันจะเก่าอยู่ครับผมจะเริ่มไม่นี่ลองต้องต้องชมดูเพราะเนื้อผงผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
อ๋อ
แต่เห็นมันสวยดีครับ จะดูมีผงตะบงผงตะไบฝังตะกรุด
เนี่ยหลวงพ่อแดงมันคาเบอิด นี่ที่เห็นใหม่ๆที่
ครับผมใหม่ใหม่ค่อนข้างจะเยอะหน่อย
วัดเขาตะเขาไหมครับเนี่ย
ครับผม รุ่นสองหรือรุ่นหนึ่งนี่แหละครับแต่ว่าผมตีเป็นรุ่นสองไปครับ รุ่นกับวัดเขาตะเขา
หลวงปู่แพ้ว
อืม ลูกแพ้วครับ ปี ปีลึกอยู่นะครับ
ออกนี่ออกวัดลางหมันใช่ไหม
ครับผม
วัดลางหมัน โอ้หลวงพ่อเงินเยอะนะครับ
ครับผมหลวงพ่อเงินช่วงนั้นปล่อยดีมากเลยครับ
<laughs>
แต่ไม่ได้ปล่อยแพงครับสามร้อยสองร้อยห้าร้อยแล้วแต่เนื้อครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งห้าแต่ไม่ทราบวัดว่าจะออกวัดบางคลานหรือออกวัดไทน้ำอะไรเนี่ยมันมีมันมันมันมีออกอยู่ห้าวัดนะครับ
อืม
มันจะตอกโค้ดหมดครับ
แล้วตอกโค้ดตรงไหนครับ
ตอกโค้ดใต้ตูดด้วยครับจะเห็นด้วยครับ อันนี้ก็ตอกโค้ดครับมันจะออกเป็นวังจิกก็มีครับถ้าแต่คนพอเขาดูเขาจะรู้ว่าออกวัดไหนวัดไหน เขาจะแม่น จะตอกโค้ดทุกองค์ครับ
อืมครับ พอดีเห็นผมเห็นพระ คำข้าวนะครับพระคำข้าวนี่ แต่วัดท่าซุง นี่ก็จะเป็น รุ่นแจกสังฆทานนะครับรุ่นแจกสังฆทานครับ
ใช่ อืม ไม่ค่อยรู้ว่าอะไร
อันนี้ไม่ทันหลวงพ่อรุ่นนี้
อ๋อ
ครับไม่ทันหลวงพ่อ
ไม่ทัน
ออกปี น่าปีสามหก
อืม
เวลาไปทำบุญ ถวายสังฆทานนะครับ
อ๋อ
ทางวัดก็จะแจกพระ พระรุ่นนี้
อ๋อ
ก็จะมีสองเนื้อเนื้อสีขาวกับเนื้อ เนื้อสีชมพู
อ๋อ
ครับ
แล้วอย่างอย่างนี้ทันไหมครับอย่างนี้
อ๋อพระหางหมากนี่ทันนะครับ
อ๋อมีอยู่สององค์เลยผมทัน
พระหมากตอนนี้ไม่มีแล้วที่วัดหมดแล้ว
อ๋อ
เหลือเฉพาะรุ่นพิเศษ
อ๋อ
ราคาพันหก
โอ้
ครับ
แพงขนาดนั้นเลยเหรอ
แพงครับแพง
ก็อยู่สี่ร้อยห้าร้อย
ก็ หลวงพ่อสั่งไว้ว่าถ้าหลวงพ่อละสังขารก็ให้ขึ้นราคาสิบหกเท่าตั้งแต่ปีสามห้านะครับ
อ๋อ
แต่พระก็ยังไม่ขึ้นราคาก็พันหกอยู่
อืม
ครับ
อันนี้ไม่ทันหมดเลยมั้งมีสององค์นี้ทันเลยมั้ง
ครับ
ไม่ค่อยเป็นงานอย่างเงี้ยแต่รู้ว่าคำข้าวคำหมากอะ
หางหมาก
องค์วัตถุไม่แล้วก็ไม่รู้เราปล่อยไปไม่ไม่ปล่อยไปไม่แพง ห้าร้อยเองเราก็
อ๋อครับ
ไปง่ายห้าร้อยเขาคนรู้คนเล่นเขาก็ต้องไอ้นี่ใช่ไหม
ครับ
เออ
ตรงนี้ สวย นี่หลวงพ่ออะไรครับนี่
ชินราชครับ ได้เลย
ออก ออกที่ไหนครับออก
ชินราชออกวัดใหญ่ครับวัดที่พิษณุโลกครับ
อ๋อ โลก
แต่ว่ามันจะถึงยุคขนาดไหนไม่แน่ใจ
อ๋อสอบพิมพ์สองหน้าด้วย
ครับ ผ้าสวยอยู่ครับ ผมได้อันนี้ก็ชมได้อยู่ อันนี้อันนี้ไม่ทราบวัดครับแต่เนื้อดี
สวย
เปิดได้ชมได้ ใจเหมือนอยู่ได้
พี่สับรถห้อยห้อยพระอะไรครับนี่
อ๋อหลวงพ่อนามครับ
ลอง
หลวงพ่อนามวัด คือน้อยครับ
อ๋อหลวงพ่อนาม
ครับผม
เคยได้ยิน
สวยครับองค์นี้
เนื้ออะไรครับเนื้อ
เนื้อปากกาครับ
อัมปากา
ครับผม
สวยครับ
อย่างนี้ก็สบายใจครับ
อ๋อหลวงปู่หลิว
ครับผม
ถ้าค้าขายต้องหลวงปู่หลิวนะครับ
ครับผมโหหลวงปู่หลิวนี่ค้าขายแน่นอนที่ผมไหว้ได้ทุกวันเนี่ยผมผมผมจำหน่ายหลวงปู่หลิวจากคนไม่เล่นนะผมซื้อมาเมื่อก่อนองค์ละร้อยสองร้อยอาจารย์ห้อยวิชิตนะ
แน่นอนเลยนะ อ๋อ ครับ
อ่าองค์ละร้อยห้าสิบสองร้อยจนขึ้นเจ็ดแปดร้อยอาจารย์ห้อยวิชิตสาริกาการะเวก
อ๋อ
แล้วก็มาตะภูมาไม่มีคนเล่นผมซื้อมาองค์ละร้อยห้าสิบผมมาขายสองร้อยสามร้อย จนขึ้นมาทะลุถึงแปดร้อยอ่ะเกือบพันตอนนั้น
อ๋อ อันอันนี้เป็นรุ่นที่ทันหลวงพ่อ
ทันหลวงพ่อหมดครับอันนี้สบาย
เป็นรุ่นไหนบ้างฮะ
อันนี้สบายใจครับ
สบายใจ
ครับผมไม่น่าจะปีอ่ารูปถ่ายน่าจะปีสี่ศูนย์ครับ
ปีสี่ศูนย์อืม
ครับผม เป็นภาพที่ดูง่ายครับอันนี้
ครับ สวยครับคุณครับ เดี๋ยวไปชมภาพต่อนะครับผม
ครับผม มีหลวงพ่อจรัญอยู่องค์นึงน่าจะเป็นรุ่นสองครับแต่นิยมมันอยู่
อ๋อนี่นะ
ครับผมสวยครับ วางจะหินหลังสูงถ้าวางหมอบจะไม่ค่อยมีคนนิยมวันนี้น่าเป็นรุ่นสองไม่ได้จานมือครับปั๊ม
เขาเรียกว่าพระอะไรนะ
อ่า องค์ปฐมหรือไงนี่ครับผมก็เรียกไม่ถูกครับ ครับน่าจะเป็นองค์ปฐมอะไรเนี่ยครับ
อ๋อครับ
โอ้วัดจรัญรุ่นสองครับ วัดอัมพวันสิงห์บุรี
กิ่งหลวงพ่อโสธร
อันนี้หลวงพ่อกวย
นี่ฮะ
ครับผม
ตรงนี้เท่าไหร่ครับเปิดเท่าไหร่
องค์นี้ผมเปิดอยู่สี่ร้อยบาท
สี่ร้อย
นี่จะเป็นหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกวยนี่ก็หลวงพ่อกวย
นี่เหรอ
อ่ะครับผมจะมียันนะหลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวย
สมเด็จ เขาเรียกสมเด็จพิมพ์อะไรครับ
สมเด็จหลวงว่าสมเด็จหลังยันนะครับ
สมเด็จหลังยัน
ครับผมมียัน
อืม
อันนี้มันจะเป็นไม้พยุงครับแต่ไม่ทราบวัดครับ
ไม่ทราบ
ครับผม
เออแกะถ้ามีรอยจานนี่ผม
ผมเอาแล้ว
<laughs>
<laughs> มันสวยนะ
ใช่ใช่
มันธรรมชาติไง
ธรรมชาติดีครับ
ครับผมเนี่ยถึงแต่ว่าถึงไม่ได้จานอะไรแต่อะไรแต่เราไอ้นี่นะ มันดีในตัวไม้ไม้เรียกไม้เนี่ยมันจะดีในตัวครับ
ครับ
ถ้าเราไปปลูกเสกใหม่ก็ดี
ชื่อชื่อพยุงนะพยุง
ชื่อพยุง <laughs> ไม้พยุง นะหรือว่ากลวยจะมียันครับ
สมเด็จอะไรครับ
อ่าอันเนี้ยเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยหลังยันครับยันตุ๊กตาครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ก็จะเป็นหลวงพ่อกวยออกวัดลาดาปีสิบสองครับ อันนี้ดูง่าย
เอาวัดอะไรนะครับ
ออกวัดลาดลดาครับปีสิบสอง
วัฒนา ปีหนึ่งสอง
ครับผม
นี่เปิดเท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมเปิดอยู่พันห้าครับ
พันห้า
ครับผม
อ๋อสวยนะครับสภาพสวย
ครับผม
แต่ แต่ถ้าเป็นสายหลวงพ่อกวยเขาน่าจะรู้นะ
ครับผมถ้าสายหลวงพ่อกวยเขาจะรู้เลยครับ
เออ ไม่รู้นะอย่างผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมก็ไม่ได้ศึกษามาทางสายนี้
ครับผม ครับผม
ผมก็มาผมมาสายหลวงพ่อวัดท่าซุง
ครับผม
วรศรี
<laughs> ได้จริงผมไม่เป็นเลยหลวงพ่อวัดท่าสูง
อ๋อ
ไม่เป็นเลยไม่ได้ศึกษาเพียงแต่เขาบอกว่านี่อย่างนี้อย่างนี้ผมเอามาตั้งใครไอ้นี่
ครับผม ขอบคุณครับ
อ่า
เดี๋ยวไปชมทางนู้นต่อนะครับผม
ครับผม ได้เลยครับ อันนี้จะออกสี่แยกเจริญพรครับ อันนี้อาจารย์สายชนครับ วัดไร่แตงทองอันนี้อาจารย์สายชนวัดไร่แตงทองอันนี้หลวงปู่หลิวไม่ทราบปีอันนี้พันท่านครับ อันนี้อ่าเป็นลาสิงห์หนึ่ง สิงห์หนึ่งอ่าสุโขทัยร้องมาจากปางเชียงแสนสิงห์หนึ่ง ตาเป็นนิลการครับฐานเรือใบ เป็นสำริด
ครับ อ๋อประมาณพอปีไหนอ่ะ
สองสองสี่อ่าสองสี่ลงอ่าสองพันห้าร้อยลงครับ
พันห้าร้อยลง
ครับผม เพราะมันเป็นสำริดครับ
อ๋อในสำริด
ครับผม
แพงไหมครับ
โอ้องค์นี้ผมเปิดอยู่เก้าพันครับ
เก้าพันครับ
ครับผม
นั่นท่านผู้ชมครับองค์นี้พระบูชาขนาดประมาณกี่นิ้วเก้านิ้วไหม
เก้านิ้วครับ
เก้านิ้วก็ราคาอยู่ที่เก้าพัน เก้าพันนี้ต่อรองได้ไหม
ได้ครับลองมาคุยกันดูครับ
อ๋อ ลองคุยกันดูนะครับ
อ่าราคาเปิดเลยครับ
อย่างพระเยอะแยะนี่พี่ พี่สับรถไปหามาจากไหนบ้างอะ
อ๋อผมไปตามตามบ้านนอกมาครับ
มามันนอก
ครับผมวันนี้ผมไปเมื่อวานนี้ผมก็ไปได้หลวงปู่หลิวว่าอันนี้แท้ๆมาปีสี่ศูนย์กดหนี้สารครบมา
อ๋อ
เพราะผมจะไปได้หลวงพ่อรวยน่าจะแท้ๆหมดเลยครับเนี่ยที่ว่าผมได้มา
เขารวย
ครับผม
ครับ
จะได้มาจากบ้านนอกเพราะพระในนี้มันเราดูไม่ค่อยเป็นมันจะเป็นพระอะไรอย่างนี้แบบอย่างเงี้ยมันจะเป็นพระค่อนข้างจะแท้เยอะหน่อยครับ
ครับ
อืม
ก็แล้วแต่ความสามารถ
ครับผมมันเป็นพระสีสันนะเนาะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น รูปหลวงพ่อแพรปียี่สิบเก้าครับ แผ่นปั๊ม
เห็นปั๊มหลวงพ่อแพร
ปียี่สิบเก้าครับ
ปีสองเก้า
ครับ
อันนี้มันใส่กรอบใหม่นะครับ
ครับผม ดูง่ายสวยสีไฟติดอยู่ เดิมๆครับอันนี้
เท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ผมเปิดอยู่แปดร้อยบาทครับ
แปดร้อยใช่ไหมครับ
ครับผม
วัดสว่าง เห็นว่าสว่าง หนึ่งหลังพุทธ
หลวงพ่อทองรู้จักไหมครับ
ไม่ไม่ไม่รู้จักครับผม
โอ้โห ว่าหลวงพ่อทองอะไรทองสุข หลวงพ่อทองสุขศรี สุขศรี วัดนารายณ์อะไรวัดนารายณ์บดินทร์สุรินทร์ครับ
ครับเอาไม่รู้ไม่เคยได้ยิน ครับไม่เคยได้ยิน หา เช่าสักองค์เดี๋ยว ตรงนี้เปิดอยู่เท่าไหร่อ่ะ
อันไหนครับ
นี่ฮะ
ผมให้เยียร้อยเดียวครับองค์ไหนก็ได้ครับ <laughs> ถูกใจองค์ไหนได้เลยร้อยเดียวหมดเลย
อืม
อ๋ออ๋อเฮียนี่สายสายหลวงพ่อ
วัดท่าซุงครับ
วัดท่าสูง แสดงว่าเมตตาดีหลวงพ่อวัดท่าซุงเนอะ
ครับ อ๋อชำรุด หลวงพ่อศิลป์ วัดวัดละหารใหญ่
พ่อสุ ครับผม
มีแผน
อันนี้หลวงพ่อกวยไม่แน่ใจว่าออกวัดกำพร้าหรือเปล่าอันนี้ผมผมดูไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่กวยแต่เนื้อมันดีเขาบอกออกวัดกำพร้า
วัดกำพร้า
ครับผม
วัดกำพร้าอยู่ที่ไหนนะครับ
ที่ชัยนาทครับ
ชัยนาท
ครับ หลวงปู่แพ้วองค์นี้สวย
หลวงปู่แพ้วเท่าไหร่ครับหลวงปู่แพ้ว
ผมหลวงปู่แพ้วนี่ผมเปิดที่เจ็ดร้อยบาทครับ
เจ็ดร้อย
ครับผม
ผมชอบองค์นี้เท่าไหร่
ร้อยเดียวครับผมให้ร้อยเดียวครับ
ร้อยเดียว เอาองค์นี้ครับเช่าองค์นี้
<laughs> เช่าองค์นี้ใช่ไหมครับ
ครับ
น่าดู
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 ตังอยู่ไหนเนาะมันนี่ วันนี้ ได้เยอะได้เยอะยังครับ
เพิ่งได้อยู่แปดร้อยบาทครับ
แปดร้อยบาทอ๋อ
ครับผมเมื่อวันก่อนนี่ผมได้เมื่อวันก่อนนี่ผมรู้สึกว่าผมได้เยอะผมได้อยู่ประมาณสัก ห้าพันบาทครับ
ห้าพัน
ครับผม
โอ้
คือบางวันมันเป็นบางวันบางวันก็ไม่ได้เลยครับบางวันก็ได้เยอะครับ
อ๋อ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยเป็นเดือนเนาะ
ครับผมบางวันทีอาทิตย์ก็ไม่ได้เลยครับ
อ๋ออ๋อ
อันนี้กรอบเงินครับ
เท่าไหร่
อ่าอันนี้ผมขายอยู่หกร้อยครับ
หกร้อย
ผมเขาเรียกอะไรออกวัด หลวงพ่อหลวงปู่สุขออกวัดทางมันจะใหม่หรือก็น่าจะใหม่
ครับ
อันนี้ในปีสามเอ็ดครับมวลสารเก่าออกวัดใหม่ บางขุนพรหมออกวัดใหม่มา วัดใหม่
อืม ครับ ผู้ชม ที่ผ่าน พุทธมณฑลสายห้านะครับ ก่อนจะเข้าอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมทิพย์อินครับแผงพระของ พี่สับรถนะครับ ทางเข้าโรงโรงงานจินตนานะครับก็แวะมาชม มา เลือกเช่าบูชาพระเครื่องได้ครับตรงนี้เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันนะครับพี่สับรถ สำหรับเบอร์โทร
อ่าเบอร์เบอร์โทรไม่ไม่จดเดี๋ยวหลังผมจะจดเบอร์โทรไว้นะครับ
ครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ครับครับเบอร์โทรของพี่สับรถนะครับเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดศูนย์สี่สามหกเก้าเจ็ดห้าห้า
ครับผมเอาอีกรอบหนึ่งครับ
ศูนย์แปดศูนย์ สี่สามหกเก้าเจ็ดห้าห้า
ครับผม แล้วก็โทรมาติดชอบองค์ไหนครับรุ่นไหนก็โทรมาติดต่อพี่สับรถได้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมกับพี่สับรถก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามช่องสไตล์คนเมืองทองด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ